ครับช่วงที่สองพบกันอีกในการเดี๋ยวจะรับสายนะครับก่อนรับสาย เจ้าบุญทองก็บอกพ่ออยากออกทีวี <laughs> เดี๋ยวบอกกันหน่อยนะครับบุญบุญทองเนี่ยนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับไม่ใช่เป็นปูนหรือเป็นอะไรนะครับเป็นโลหะเลยนะครับสูงหน้าตักเนี่ยสามนิ้วสูงห้านิ้วนะครับเห็นความสูงไหมครับเกินฝ่ามือผมประมาณฝ่ามือนะครับด้านในนี่บรรจุผงพายกุมารเจ็ด ตนนะครับของ ครูบาชัยมงคลวัดสน้อยเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับท่านก็เป็นจอมขมังเวทเหมือนกันนะครับ ทำได้ดินเจ็ดป่าช้าอีกต่างหากนะครับเจ็ดโป่งเจ็ดนครนะครับมีความเมตตากรุณาเหมาะกับการสร้างเขาเรียกว่าเฝ้าบ้านนะครับเกี่ยวกับโชคลาภค้าขายนะครับถ้าสนใจหนุนวัดทุ่งเหียงก็ได้นะครับสุริยันจันทราก็ได้นะครับองค์บูชาพันสองนะครับเพราะว่าเป็นเนื้อโลหะถามว่าสวยไหมสวยนะผมว่าไอ้น้องคนเล็กนี่มันหล่อเนี่ยเจ้าบุญทองเนี่ยนะพูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าสัญชัยวายุพักมันก็บอกพ่อเนี่ยนอกใจอ่ะนี่เห็นน้องคนใหม่ไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เลยมาบอกกล่าวกันนะครับเห็นว่าเขาน่ารักดีนะครับถ้ามาดูแล้วจะเห็นด้านล่างนี่มีนะบรรจุนะครับบรรจุผงมวลสารนะครับและอย่างหนึ่งก็คือนี่พระปิดตา นะครับไม่ใช่พระอายนะฮะปิดตาเนี่ยเป็นพระที่หมายถึงก็หมายถึงว่าการทำอะไรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าบางครั้งบางอย่างปิดหูปิดตาบ้างก็ดีแต่เป็นทางด้านเมตตาครับของหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงปู่แก้วย้อนยุคเนี่ยเป็นหลวงจากวัดเครือวันนะครับซึ่งสร้างมาแบบว่าเป็นแบบผงเก่านะครับพอสร้างมาเนี่ยแม้แต่เซียนพระเขาบอกเห็นยังมองคิดว่าเป็นของเก่านะครับเพราะได้จากมวลสารจริงๆนะครับหลวงปู่บุญท่านก็ได้เมตตาท่านก็ศรัทธามาจากหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับสุดยอดพระปิดตาเมืองไทยนะครับต้องวัดเครือวันหลวงพ่อแก้วนะครับหลวงพ่อแก้วก็ได้มาจากหลวงพ่อบ๊วยอีกนะครับเพราะนั้นหลวงปู่บุญท่านก็รับทอดมาแล้วก็ท่านมาปลุกเสกห้าร้อยบาทนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับของดีมีน้อยนะครับเพราะนั้นท่านใดที่มีความศรัทธาในหลวงตาหลวงปู่บุญนะครับจะบูชาสิ่งซึ่ง เป็นที่เรียกว่าพุทธคุณทางด้านเมตตานะครับก็ไปได้นะครับที่จำหน่ายตามหมายเลขที่ขึ้นไปนะครับร้านสุริยันจันทราก็ได้หรือว่าวัดตุ้งเหียงพนัสนิคมเลยก็ได้เหมือนกันเพราะนั้น วัตถุมงคลที่ผมเอามานำตรงนี้นะครับถามว่าผมได้ไหมได้ครับผมก็ ขออาจารย์เปียกปากน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันไม่ต้องไปหาไกลอะเนาะนะครับที่อย่างก็นู่นเลยขอคุณสมชาติก็ได้นะครับไปที่เจ้าของซีคอนอ่าไม่ใช่เจ้าของซีคอนนะสุริยันจันทราแต่อยู่ซีคอนนะครับชั้นสองขึ้นไปทางบันไดด้านทิศทางนู้นนะโรบินสันนะขึ้นมาตรงหัวบันไดก็เห็นเลยนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับนั่นก็คือเกี่ยวกับของดีๆที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะช่วงนี้น้องกุมารเรื่องอะไรก็ มากันเยอะแล้วเพราะออกพรรษาแล้วเริ่มเพ่นพ่านแล้วนะครับที่บ้านเนี่ยจะวิ่งกันให้เจียวจ้าวเลยนะครับแต่ทีนี้มันอยู่ที่ความเขาเรียกไงความเชื่อความศรัทธาสิ่งอันนี้ถ้าหากเรามีความศรัทธามีความเชื่อมันจะทำให้เราเห็นได้ บางสิ่งบางอย่างเนี่ยความศรัทธาความเชื่อมันไม่เกิดบางอย่างมันก็เกิดไม่ได้เพราะการลังเลเขาบอกคนที่ถือของขลังจะมีอยู่สองประเภท คือหนึ่ง คนโง่ที่สุดกับคนฉลาดที่สุด คนโง่ที่สุดเนี่ยขอให้ทำอะไรเขาก็ทำเพราะจิตเขามุ่งมั่น นะครับมุ่งมั่นเพราะนั้นเมื่อจิตมุ่งมั่นจิตมันก็เกิดพลัง นะครับมันทำให้ของนั้นขลังได้ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือเขารู้จนเขาเรียกว่าหมดความสงสัย มีความศรัทธาอย่างแรงกล้าอันนี้ก็ทำให้ของขลังได้ แต่ท่านที่กล้าๆกลัวๆกึ่งกลางๆเนี่ยโดนนะครับถือของไม่ขึ้นเหมือนกับคุณขับรถอะนะครับขับรถเนี่ยเขาถึงบอกว่าเวลาจะแซงรถพ้นหรือไม่พ้นเนี่ยต้องตัดสินใจเป็นวินาทีก็คือเร็วอะแต่มัวแต่เงอะเงอะงะงะเงอะงะเรียบร้อยครับโดนที่นะครับเพราะนั้นถ้าจะเบรกก็เบรกไปเลยนะครับแต่ถ้าจะไปเลยต้องดูก่อนนะว่าไปเลยนะพ้นหรือไม่พ้นนะครับว่าผมไปมาที่กาญจนบุรีคราวแล้วนะครับเพราะว่าแซงสิบล้อปิกอัพสวนดิ ผมก็คิดว่าคือเบรกดีกว่าถ้าไปคงไม่พ้นแน่นอนนะครับผมก็เลยเบรกเงอะเงอะงะอันนั้นแล้วก็ออกซ้ายได้เลยรอดไปแป๊บเดียวนะครับถ้าผ่านไปผมว่าเรียบร้อยนะแต่ประเดี๋ยว ไปกับพระไปกับพระนะครับก็ท่านก็ช่วยนะครับนะครับตอนนี้ช่วงระยะนี้การเปิดสายนะครับท่านใดที่ โทรเข้ามาก็โทรได้เลยนะครับตามหมายเลขที่ขึ้นมานะครับหมายเลขเข้าในรายการของเราลงสองห้าสองหกนะครับรายการเราก็จะตอบปัญหาให้เกี่ยวกับทางบ้านนะครับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องอะไรหรืออยากจะรู้นะครับโทรเข้ามาในรายการนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตอบสายกันสดๆเลยนะครับตอนนี้ก็รอไปเรื่อยๆเราก็คุยของเราไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาในรายการเกี่ยวกับนานาพยากรณ์ นะคำว่านานาก็บอกอยู่แล้วนะทุกศาสตร์ที่เราใช้ในการทำนาย นะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรเขาเรียกไงลายมือจริงลายมือเนี่ยอาจารย์เลียเก่งนะครับแล้วก็เกี่ยวกับอะไรนะการเปลี่ยนชื่อการทำนายใช้ชื่อใช้ชื่อขึ้นมาตั้งแล้วทำนายดวงอาจารย์ลีนะเขาให้เขาทางนั้นไปนะครับส่วนของผมก็มาทางด้านอะไรครับโหราศาสตร์ไทยนะครับมาทางไพ่ยิปซีมาทางเลขเจ็ดตัวมาทางกราฟชีวิตอะไรก็ได้เหอะใช้ไปงั้นนะครับแม้แต่การคุยกันเฉยๆนะครับใช้มองหน้าแล้วทาย แต่ถ้ามองหน้าแล้วไม่ทายนี่เป็นเรื่องนะเขาบอกมองอะไรเดี๋ยวเป็นเรื่องอีกฉะนั้นมองหน้าแล้วต้องทายทายอะไรก็ได้พูดไปก่อนเขาเรียกว่าพูดก่อนจะได้ไม่มีเรื่องเนี่ยถ้ามองแล้วมองจ้องก็แล้วแล้วไม่ทายเนี่ยเป็นเรื่องเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามองแล้วก็เออคุยเป็นยังไงครับเนี่ยอย่างนี้ไม่โดนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการที่เราจะ ใช้วิชาโหราศาสตร์การทำนายเนี่ยมันก็เป็นสื่ออย่างนึงมันก็ดีนะครับถ้ามันถ้ามันก็ไม่ดีนะครับอ่ะมีสายเข้ามาซะแล้วอ่ะเดี๋ยวเราได้คุยกันนะครับฮัลโหลสวัสดีครับคุณทิพย์นภาป่ะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์นะคะ
ครับผม
อ๋อ
อ๋ออาจารย์อยู่แล้วถ้าไม่ใช่อาจารย์ก็กระมังนะฮะ
อะฮัลโหลอาจารย์หนูโทรยากมากเลยโทรติดดีใจมากเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ แล้วโอ้โหอะไรจะขนาดนานโทรยากหรือว่าติดยาก
ติดยากมากเลยค่ะอาจารย์คะ
<laughs> ถ้าธรรมดามันก็อย่างนี้เนาะของดีเขาจะคุณทิพย์คุณทิพย์นภาชื่อทิพย์นภาเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ชื่อแปลกดีเนาะบ้านอยู่ที่ไหนที่น่ะ
อ๋อบ้านอยู่แถวราชเทวีค่ะอาจารย์ค่ะ
ราชเทวีกรุงเทพเนี่ยนะ
ค่ะ
เออดวงคุณตอนนี้ต้องบอกระวังสุขภาพหน่อยนะจ๊ะ
อ๋อระวังค่ะ
โดยเฉพาะเกี่ยวกับขาเนี่ย เออระขาหนึ่งระวังกระดูกกระเดี่ยวระวังเรื่องตกหกล้มนะครับเขาเรียกว่าจะซุ่มซ่ามว่างั้นเถอะดวงคุณมีเกณฑ์จะได้โชคนะครับเพราะนั้นถ้าหวยเออหวยเพิ่งออกวันนี้โดนกินไหมยัง
อ๋อ อ๋อ โดนกินมาแล้วอาจารย์โดนกินมาหลายหมื่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าได้เบอร์ที่ออกเบอร์บ้านครับได้นะครับจากนั้นจะซื้อมันออกไปซื้อไหนเอาเบอร์บ้านนั่นเนี่ยกลับไปกลับมานะครับเออเออเพราะฉะนั้นดวงตอนนี้ช่วงนี้เออตอนนี้แม่อยู่ไหมฮะ
อ๋อเบอร์บ้านกลับไปกลับมา อ๋อแม่ยังอยู่อะค่ะ
แม่จะเข้าโรงพยาบาลแม่ต้องระวังสุขภาพด้วยนะบอกแม่ระวังสุขภาพขาเส้นกระดูก
อ๋อ คือคุณแม่เครียดเกี่ยวกับหนูอะค่ะเพราะหนูเป็นหนี้เขาเยอะ
เออ บอกแม่อย่าไปอย่าไปเครียดมากแม่สุขภาพไม่ดีเลยแกชอบกังวลวิตกอะไรของแกหลายๆอย่างนะ
วิตกหนูอย่างเดียวอาจารย์มันไม่รู้จะทำแบบไหนดีถึงจะให้คุณแม่สบายใจได้คะอาจารย์คะ
ครับ เออ พูดนะคุยกับแม่บอกแม่อย่าไปคิดอะไรเลยหนูหนูเป็นหนี้ได้เดี๋ยวหนูก็แก้หนี้ได้อย่างเงี้ยเออทุกอย่างมีขึ้นมันก็ต้องมีลงนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการเงินหลักทรัพย์คุณจะเริ่มจะดีขึ้นนะครับเดี๋ยวจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำสิ่งอะไรที่เราคิดที่เราหวังที่อยากจะทำทำเลยเดี๋ยวคุณจะได้ไปวัดไปทำบุญได้สักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะได้ไป
อ๋อ อาจารย์หนูเครียดเกี่ยวกับการเงินหนูหมุนไม่ออกตอนนี้ค่ะ
เออ ไม่เป็นไรตอนนี้ดวงคุณเรียกว่าอยู่จังหวะของการนิ่งนะครับนิ่งก็หมายถึงว่าทุกอย่างยังไม่ขยับเขยื้อนให้นะครับเพราะนั้นถ้าคิดจะทำหรือจะเริ่มอะไรหลังจากดูดวงนี้ไปเดี๋ยวทุกอย่างจะคลายให้ดวงคุณเป็นดวงที่เหนื่อยดีปรากฏความสำเร็จดีรับภาระการตัดสินใจปัญหาทุกอย่างไม่ต้องพึ่งใครครับตัดสินใจเองทำเองดวงคุณนะครับเพราะนั้นสิ่งต่างๆให้มุ่งมั่นและตั้งใจและจะสำเร็จครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮิ
อ๋อปีนี้อายุห้าสิบแปดค่ะอาจารย์ค่ะ
ห้าแปดเหรอห้าแปดห้ากับแปดนี่เลขมันไม่ค่อยดีเลขเนี้ยเพราะนั้นเลขนี้เขาเรียกว่าเลขหนี้สินหรือเปล่าห้าแปดเนี่ย
ห้าเจ็ดย่างห้าแปดอาจารย์ค่ะ
เออเพราะนั้นห้าเจ็ดก็ไม่ work ห้าแปดก็ยังไม่ work พอเข้าห้าเก้าแล้ว work นะครับเพราะนั้นห้าเก้าไปถึงอีหลีเนี่ยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ต้องระวังเลยหนึ่งระวังเรื่องคดีความสองระวังหนี้สินสองระวังสามระวังเรื่องผู้ใหญ่เจ็บป่วยและสุขภาพไม่ค่อยดีตัวคุณเองก็ต้องระวังสุขภาพเช่นกันห้าแปดเนี่ยโดยเฉพาะช่วงท้องถึงขาเนี่ยต้องระวัง นะครับเออเพราะนั้นเดี๋ยวไปทำบุญหน่อยแล้วก็เดี๋ยวก็จะดีนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
อ่ามีอะไรอีกไหม
เอ่อคือว่าอาจารย์สองสามวันนี้ตั้งแต่นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงอาทิตย์หน้านะคะ
ถูกต้อง
หนูจะต้องใช้
อืม
ใช้ยอดเงินเป็นล้านนะคะไม่ทราบจะผันแบบไหนเพราะมีแต่คนโทรมาทวงหนี้ตรงนี้นะคะอาจารย์
อ่า ได้ครับเดี๋ยวคุณจะผ่านได้แต่จริงๆมันบอกว่าต้องมาเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หมายถึงอาจจะต้องเกี่ยวกับเรื่องที่เรื่องบ้านอะไรแบบนั้นนะครับเหมือนจำนองจำนำอะไรมันละมั้ง เพราะนี้ดวงคุณเขาบอกว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะคลายให้ให้คุณเหมือนใจเย็นเดี๋ยวจะมีทางช่วยหรือหมุนได้ครับหมุนได้เพราะฉะนั้นอย่างที่เราคิดว่าเหมือนตอนนี้คุณคิดเหมือนคุณแย่แล้วมันเหมือนไม่ได้แล้วแต่เดี๋ยวมันจะหาทางออกให้ เพราะดวงที่เปิด
อ๋อจะมีทางออกนะคะอาจารย์
ครับเพราะดวงที่เปิดมาให้มันไม่แย่ถึงขนาดที่คุณคิดเพราะนั้นเดี๋ยวทุกอย่างจะคลายให้โดยที่คุณไม่คิดว่ามันจะรอดได้มันก็รอดได้ ครับ
อ๋อ
แต่ดวงก็ต้องระวังครับ
ยังไงก็ต้องขอให้อาจารย์ช่วยลูกศิษย์ลูกหานะคะอาจารย์ค่ะ
อ่าได้ครับครับผมไงก็เดี๋ยวผ่านให้
อ๋อจะแนะนำอย่างไหนที่จะไปรอดได้ภายในอาทิตย์นี้ถึงอาทิตย์หน้าค่ะอาจารย์ค่ะ
ช่วงอาทิตย์นี้แหละหลังจากดูดวงนี้ไปเดี๋ยวโอเคครับ
อ๋อดวงจากหลังจากที่ถามอาจารย์วันนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวทุกอย่างจะคลายให้
ทุกอย่างจะคลายไปหมดเลยนะคะ
ครับผมมันจะค่อยๆคลายให้
หนูจะมีโอกาสได้เดินทางไปที่มุกดาหารไปทำบุญเอ่อนั่งสมาธิกับเขาเมื่อแม่อาจารย์
ได้ไปอย่างที่ผมบอกมันยังไงเดี๋ยวคุณจะได้ไปวัดไปทำบุญได้ปฏิบัติธรรม